โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมวาที หรือกีตาร์นะครับก็ หลายคนก็จะชอบเรียกว่ากีตาร์นะครับ อันนี้ ก็จะมาแนะนำการออกแบบดีไซน์ เองทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ผมออกแบบระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ออกแบบและคิดคำนวณทุกอย่างนะครับ ใช้ของดีทั้งหมดเลยนะครับ โอเค มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค มาดูกันระบบโซลาร์เซลล์ โอเค ตัวนี้มาดูตู้ก่อนนะครับ ตู้นี้ก็เป็นตู้เหล็กอย่างดีเลย อันนี้ผมจะไม่ตัดต่อเนาะ ก็เอาสั้นๆเข้าใจนะครับ ถ้า พี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจนะครับต้องการให้ไปช่วยออกแบบให้ชาวบ้านก็ยินดีนะครับ ก็ อยากได้ระบบแบบไหนก็ติดต่อมาคุยกันเดี๋ยวอาจจะฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเค มาดูกันก่อน โอเค ระบบนะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์สายสีดำตัวนี้นะครับ มาเข้า โอเค มาเข้าตัวนี้นะครับ เราก็จะมาเข้าเบรกเกอร์ DC ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี surge ป้องกันฟ้าผ่าตัวสีส้มนะครับ สีส้มเนี้ย กรณีฟ้าผ่าฟ้าร้องมันก็จะ short circuit ตัวนี้ก็ลงดินไปนะครับ ป้องกันพวกอุปกรณ์เรานะครับ แล้วก็จะเข้ามาตัว เบรกเกอร์แล้วก็อีกตัวนี้แล้วก็เข้ามา solar charger นะครับ เป็น MPP Solar Charger ตัวนี้ เป็นของดีเลยนะครับ เราก็สามารถใช้ได้ โอเค มาดูตอนนี้เวลาประมาณ 15:04 นะครับ 15:04 โอเค ชาร์จก็ยังเต็มอยู่นะครับ โอเค สามารถกดเลื่อยไม่มี error นะครับ ดูได้ปกติตัวนี้นะครับ อุณหภูมิ ชั่วโมง แอมป์ โอเค 12.8 โวลต์นะครับ 16.1 โอเค พอออกจากแบตเตอรี่นะครับ โอเค พอเข้า solar charger มันก็จะมาชาร์จเข้ามาที่ แบตเตอรี่ตัวนี้ โอเค เราใช้แบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์ครับแบบ deep cycle นะครับ อันนี้ผมใช้100 แอมป์ชั่วโมงนะครับ โอเค ก็จะมีบวกลบเข้ามานะครับ ก็จะคีบเป็นหลอดไฟแบบนี้ก็ได้ 12 โวลต์ตรงๆนะครับ มันอาจจะย้อนหน่อยเนาะ โอเค เข้ามานะครับ โอเค พอปุ๊บก็จะมีวงจรนะครับ วงจรป้องกัน แบตเตอรี่นะครับ เพื่อจะยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ โอเค ถ้าไฟต่ำเกินไปตอนนี้ผมต่ำกว่า 11 โวลต์ผมจะให้ ตัดไฟออกไปนะครับ ก็คือมี solid state relay นะครับ แล้วก็วงจรต่ำตัดเพื่อถนอมแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็โซลาร์เซลล์ก็จะประมาณ rate ทั่วไปก็จะอยู่ประมาณ 5-6 ปีนะครับ ถ้าเราถนอมดีก็อาจจะใช้ได้เยอะกว่านั้น แล้วก็ต่อมาก็ตัวแปลง จากไฟ แบตเตอรี่นะครับ24 โวลต์โทษที12 โวลต์นะครับ แปลงเป็นไฟบ้านเรา 220 โวลต์นะครับ ก็คือจะใช้ อินเวอร์เตอร์นะครับ Pure Sine Wave นะครับ แปลงออกมาเป็น 220 โอเค มาดูกันว่าเราเปิดอะไรพร้อมกันได้บ้าง โอเค ผมก็เปิด กล่องจานดาวเทียมนะครับทีวีโอเค อันนี้ก็เปิดทีวีดูทีวีได้ปกตินะครับ โอเค ก็เปลี่ยนช่อง โอเค ช่อง 3 อันนี้ผมไม่ได้ โอเคนะครับ กดเปลี่ยนรีโมทนะครับ มันเหมือนอยู่บ้านเราเนาะ เพิ่มเสียงหน่อย โอเค โอเคนี่ครับก็เปิด โอเคเดี๋ยวผมเปิดไว้เลยนะครับ ผมลดเสียงก่อน โอเค ต่อไป เปิดเครื่องเสียง เครื่องเสียงนะครับ โอเค ผมก็จะเปิดเพลง
กำลังรอการเชื่อมต่อ
อันนี้ครับ เครื่องเสียงครับ
เชื่อมต่อ
โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ชุด AJ นะครับ เครื่องเสียงเปิดไฟบ้านเต็มที่นะครับ โอเค เปิดเพลง อันนี้เปิดจากมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ นะครับ นะครับ
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉันลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป
โอเค นะครับ โอเค เราเปิด
คนที่เคยอยู่เคียง
เครื่องเสียงแล้วเปิดพัดลม เดี๋ยวเราผมจะเปิดพัดลมนะครับ
นี้เขาอยู่ที่ไหน
โอเค เสียบปลั๊กเข้าไปเลย
เจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด
นะครับ มาดู เปิดพัดลม
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับ
เปิด 2 เลยก็ได้ นะครับ เปิดพัดลมเต็มที่ครับ มาดูครับมาดู นะครับ อันนี้มันจะสะท้อนนิดนึงครับ เปิด
แล้วนานเท่าไร
ทีวีจาน
จำทุกคำสัญญา
เครื่องเสียง พัดลมนะครับ
คอย
ก็ใช้ไฟเต็มที่เลยนะครับ
พาเธอ
โอเค โอเค ปิดไปก่อนก็ได้ โอเค ผมไม่ตัดต่อเนาะ โอเค ผมจะพาไปดูข้างนอกนะครับ อันนี้ เป็นตู้ตู้นี้ก็เป็นตู้เหล็กอย่างดีนะครับ กันเนาะ โอเคนะครับ บางทีเราไม่ป้องกันอย่างเงี้ย มันก็จะมี พวก ตุ๊กแก จิ้งจกนะครับ เข้ามาดูเข้ามานะครับ โอเค ดูอีกทีหนึ่งโดยรวมนะครับ รวม เดี๋ยวเราจะไปดูจานดาวเทียม แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์โอ้มาดูว่า เฮ้ย เราเปิดขนาดนี้ เปิดทีวี เครื่องเสียง พัดลม จะชาร์จแบตมือถืออะไรก็ใช้ได้หมดเลยนะครับ โอเค มาดูกัน อันนี้ก็อยู่ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาครับนู่นก็โอเคมาดูกัน ต้องตัดต่อนะครับนู่นก็สวนยางยาวไปนู่นอันนี้ดูดวงอาทิตย์ครับ ก็ ตอนนี้ 5 โมงเย็นครับ อันนี้ก็สวนยางที่นายาวไปนู่น ก็ยาวไปนู่นครับเดี๋ยว อีกคลิปนึงเดี๋ยวพาไปดูสระนะครับ ที่ขุดแล้วก็ ไปดูต้นไม้ก่อนจบเนาะอันนี้ก็จะมาปลูกต้นไม้ด้วยนะครับ โอเคเรามาดูว่าเฮ้ย ไฟแบบนั้นเราใช้แผงแบบไหนนะครับ โอเคอันนี้ปีนขึ้นมาเนาะนี่จะตกนะสั่นนะดูมาดูตรงอันนี้ติดไว้ตรงหลังคานะครับ บางทีมันเราไม่ต้องทำ แผงก็ได้นะ ขาสั่นขาสั่น โอ้ตกโอเคดูครับ นี่เราใช้แผงเดียวเลยนะครับ ดูครับ เอาอยู่นะครับ330 วัตต์นะครับ นู่น เห็นไหมครับ จานดาวเทียมนี่ปรับจูนเองนะครับโอเค เป็นจานดอกไม้ไทยแชทนะครับโอเคมาดูกันโอเค ก็ตอนนี้ เอาลงก่อนขาสั่นขาสั่น ขึ้นมาตู้ต้นยาง อันนี้ก็ปลูกไอ้พวก หอมอะไรไว้ด้วยนะ โอเคก็ มานี้นะครับก็ เดี๋ยว พาไปดูต้นไม้ก่อนจบคลิปแล้วกันครับโอเคมีปลูกขาปลูกอะไรไว้ โอเคถ้า พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจครับอยากไปติดต่อติดตั้งที่บ้านที่นาตัวเองที่สวนตัวเองก็ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ไว้ มาสอบถามกันได้นะว่าอยากได้ระบบแบบไหนนะครับ ก็คนบ้านเฮาเนาะก็ช่วยๆกันนะครับก็ อยากให้อะไรอยากได้อะไรแบบก็ติดต่อมากันโอเควันนี้ก่อนจบนะครับก่อนจบคลิป วันนี้ไปเอาต้นไม้กับพ่อมาครับ จริงๆผมปลูกต้นยางนาไว้ประมาณพัน เกือบ 2,000 ต้นแล้วครับอันนี้เอามาเพิ่มนะครับมาดูว่าเราเอาต้นไม้อะไรมาปลูกบ้างโอเค มี ผมบางผมก็ไม่รู้นะต้นไม้ก็จะมีต้นมะค่า โอเคขึ้นไปดูตรงเถียง ปลูกต้นไม้เพิ่มโอเคมีไม้ แดง มีต้นยางนามีไม้สัก มีต้นดู ต้นแดง ต้นยางนาก็มีอีกนะครับ จริงๆมันเยอะนะครับก็ ค่อยๆปลูกทยอยไปก็จริงๆมันก็เยอะแล้วครับก็ สามารถ เพิ่มออกซิเจนให้เรานะครับ เราก็จะ ต่อไปเราอาจจะไม่ได้ตอนเราปลูกไม่ได้ใช้หรอกครับ แต่ตอนนี้อนาคตลูกหลานอาจ ได้ใช้ประโยชน์นะครับทำอะไรต่างๆประโยชน์ตอนนี้ต้นไม้อาจจะต้นหนึ่งอาจจะ อันนี้ใส่รถไถมานะครับ มีเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะครับ โอเคอันนี้ ขอจับดูอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ ที่สวน ส่วนยาวก็จะยาวไปนู่นนะครับนี่ดูครับดูสังเกตดวงพระอาทิตย์เนี่ยประมาณ 5:20 น.นะครับโซลาร์มันยังชาร์จได้อยู่เนาะ โอเคปกติ โอเคนะครับโอเค เราก็ใช้ได้ ก็ทั้งวันนะครับก็ ยิ่งกลางวันนี่สบายนะครับจัดอะไรเต็มที่เลยนะครับมาดูกันก็จะมีไก่ เลี้ยงไก่เดี๋ยวจะทำที่เพิ่มเดี๋ยวอนาคตก็จะทำ ที่ อันนี้มีหินอะไรเงี้ยทำที่นี่หมดเลยหล่อท่อปูนอะไรเงี้ย ท่อวงกลมพวกเนี้ยก็จะทำที่ตรงนี้หมดเลยนะครับ โอเคทำท่อซีเมนต์วงกลมท่อส้วมอะไรเงี้ยก็จะทำข้างๆ โอเคมาดูต้นไม้ก่อนจบแล้วกันนะครับ อันนี้ผมเห็นตั้งแต่ต้นนี้น่าจะประมาณ 25-30 ปีนะครับดูต้นนี้ครับ นี่ครับตัวอย่างนะ ดูนะครับ ปื๊ด ต้นนี้ใหญ่มากใหญ่มากนะครับดูครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้มันอาจจะยาวเกินไปเดี๋ยวผม คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูสระนะครับสระน้ำที่ขุดใหม่ก็จะทำเหมือนโคกหนองนาเนาะก็ โอเคถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ติดต่อเดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับวันนี้ผม กีตาร์นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็สวัสดีครับ